ที่แล้วเสมอคราวนี้เป็นแบบไหนอ่ะเดี๋ยวมาติดตามครับยกแรก
รูปร่างฮิตเหลือเกินครับ ให้คนดู ตัวปลอมตัวปลอมเดินหน้าลุยดูว่าจะ
ถ้าของปลอม อีกคนบูอีกคนฝีครับถีบไปเลย
โดนก็ ผิวได้ผิวไปขนาดไหนครับ
บวกกับครับ ของหนักรอประเคนอยู่แล้วโอ้ถีบซะเลยครับ
นะครับหรือว่าอาจจะเจ็บนิดๆก็ได้ครับเอา
ไปถึงตัวได้นี่เจอของยาวไปก่อนครับเดินครับโอ้นี่ครับ
รักษาระยะห่าง ถีบเอาไว้ครับแม่ถีบได้ทั้งเท้าหน้าเท้าหลัง
หมดยกเลยครับเอาเตะซะเลยครับ ขอถึงตัวหน่อยนะ
จิ้มเกลือเลยนะครับเนี่ยครับกำปั้นหนักใช่ไหมกำปั้นทองก็ชื่อกำปั้น เนี่ยครับโอ้โหยวนแบบนี้ไม่เป็นไรครับ ก็พยายามยั่วโมโหด่วน99ครับ
โอ้สร้างความหนักใจเลยนะครับแม่ยิ่งโดนยิ่งเจ็บยิ่งปวดยิ่งคึกหรือเปล่า
จะเป็นได้ตลอด5ยกก็คือใช้ความหลากหลายครับแล้วก็บล็อกหมัดให้แน่นครับ ขยับเข้าไปโดนซ้ายครับมีแกว่งเหมือนกันครับด่วน99เกลือจิ้มเกลือนะครับโดนเลยครับโอ้โหกรรมการปรีชาสาวิกันครับนับ8ครับกำปั้นทองต่อยนับครับเนี่ยครับเกลือจิ้มเกลือ
โอ้โหถ้าตามตำราแล้วคนที่จะโดนนับน่าจะเป็นกำปั้นทองโดนหมัดของด่วน99มากกว่าครับแต่ตอนนี้สถานการณ์ของด่วน99ไม่ต้องคุยแล้วครับไม่มองตาด้วยครับแล้วก็ไม่รู้ใจด้วยครับเดือดอย่างเดียว
ดักถีบเอาไว้ครับกำปั้นทอง เชื่อว่าจะเข้าแผนมากกว่าเดิมหรือเปล่าครับ ก็อยู่ที่ด่วน99แหละครับเนี่ยครับต้องให้กำปั้นทองไม่ต้องหายใจแล้วครับเกมณจากนี้ไป ถีบเอาไว้ครับกำปั้นทอง ดักถีบเอาไว้ครับถีบซ้ายครับนี่ครับ ขวาหน้าซ้ายหลังครับถีบได้หมดเตะพับใน กำปั้นทองหมัด 1-2 เอาแม่นกว่า
ด่วน99บอกว่าคุณมากระตุกหนวดเสือหรือเปล่าโดนแข้งไปก่อน
โอ้เนี่ยครับเหมือนช็อตไปเลยนะครับ โอ้ล่อเป้านะครับตอนนี้เดินเข้าไปโดนนะครับ แล้วการเตะของกำปั้นทองนี่โอ้โหเตะฝังนะครับ พยายามจะต่อยหมัดนะครับ ต้นยกอยู่นะครับคุณผู้ชมครับเพิ่งยก2เท่านั้นเองครับยังมีเวลาเหลือๆ
แหมก็ใจเย็นนะครับแม้ว่าโดนนับแล้วก็ยังใจเย็นครับไม่ผลีผลามหาช่องแต่แหมพอช้าเนี่ยครับเจอลูกถีบครับ ตัดเวทีเข้าไปครับ ยิ้มไม่ออกยิ้มไม่ออกก็ตอนนี้ครับตีหน้ายักษ์อย่างเดียวครับด่วนหมดยกที่2ครับ
ยกที่3ครับ ดูว่าจะเดินแล้วทำดีไหมคลำเป้าเจอไหมไอ้2ยกที่มันหาเป้าไม่เจอครับ แม่กำปั้นทองเป็นเป้าเคลื่อนที่ซะ เนี่ยครับแยบขวาถีบขวาเตะพับใน หมัดซ้ายดักเอาไว้ครับถีบขวาเอาไว้ต่อยขวาลำตัวครับ สับศอกครับกำปั้นทอง
ตอนนี้แผนของด่วน99มี3แผนนะครับแผนที่1คือทุบครับแผนที่2ก็คือทุบครับและแผนที่3ก็คือทุบครับ
โอ้โหเรียกว่าเป็นแผนที่แยบยลมากๆนะครับด่วน99ครับ <laughs> กรรมการแยกออกมาครับปรีชาสาวิกันครับ ถีบสิครับ กำปั้นทองนี่หลายแผนแน่นอนครับหมัดซ้ายรอบวกเอาไว้ครับเตะขาหมัดขวาซ้ายครับของด่วน99หมัดซ้ายตรงครับ ขยับเข้าไปดักถีบขวาไว้กำปั้นซ้ายตรง แม่พยายามจะฮุกซ้าย สับศอกขวาครับเอ้าแม่โดนหมัดขวาของกำปั้นทองเตะซ้ายครับกำปั้นทอง
เอาละครับถึงจุดองศาเดือดสับเข้าไปเอาต่อยขวาต่อยลำตัวเจอต่อล่างมาหมัดขวาต่อยเข้าไปครับหมูที่ไหนจะกวนน้ำร้อนเรา
เริ่มโดนแล้วนะครับหมัดขวาของด่วน99เริ่มโดนแล้วครับตีเข่าขวาอัดเข้าไป แทงขวามาครับกำปั้นทองหมัดขวาของด่วน99ต่อยซ้ายต่อยขวาครับฮุกขวาครับ เอาละครับดักต่อยซ้ายเตะซ้ายโอ้โหเตะซ้ายยัดสวย ขยับแม่สองจิตสองใจครับแกจะทำอะไรครับ แยกออกมาครับปรีชาสาวิกัน
แล้วก็ลุยกันใหม่ครับแล้วก็ลุยกันใหม่ครับ ด่วนเดินเข้าไปเจอถีบไว้ก่อนครับขวาหน้าของกำปั้นทองหมัดซ้าย เจอแข้งมาไม่สะทกไม่สะท้านในเอาเสียบซะหน่อยครับเสียบซะหน่อยดันไปเสียบไปปิดมาเหลี่ยมนี้โอ้ได้เหลี่ยมสุดท้ายแล้วครับกำปั้นทอง
พยายามจะเอาตัวรอดนะครับในสถานการณ์ที่ด่วน99เองก็หยุดไม่ได้ครับ ถ้าเกิดหยุดนี่ขาดใจครับหมายถึงว่ากองเชียร์ด่วน99นี่ขาดใจแน่นอน เดินอัดนะครับหมัดขวาครับยกนี้เริ่มต่อยโดนบ้างแล้วนะครับหมัดขวาของด่วน99หมัดขวาครับด่วน99ตีเข่าขวาเจอพลิกเหลี่ยมครับ
โอ้พยายามต่อยหมัดเปิดเกมไปตีวงในแต่ว่าแกมีเหลี่ยมนะครับผ่อนหนักเป็นเบากำปั้นทองเตะซ้ายติดเบรกไว้ก่อนเตะซ้ายติดเบรกไว้ก่อนหมัดซ้ายไปครับด่วนหมัดขวาหมัดขวาหมัดซ้ายโอ้ไม่คุยแล้วไม่พูดพร่ำทำเพลงตอนนี้ครับ
ตั้งกำแพงเอาไว้นะครับ โอ้พายุหมัดมานี่เรียกว่านับไม่ถ้วนแล้วครับตอนนี้ต่อยขวาครับ เตะซ้ายนี่ครับแม่ทีเด็ดจริงๆครับเตะซ้ายเตะซ้ายโอ้โหเอียงกระเทเล่ซ้ายไปทีหนึ่ง ตีเข่าครับเดี่ยว99ตีเข่าขวาเจอยัดขวาแล้วตั้งกำแพงเอาไว้ แม่ตั้งจะตั้งก็ไม่ตั้งครับ เนี่ยครับพยายามจะพี่กลายเป็นโดนเข่าฟรีครับหมัดขวาครับบวกหมัดซ้ายฮุกขวาครับศอกขวามาศอกซ้ายคืนมาแลกกันมาแลกกันยัดขวาครับกำปั้นทองแล้วก็หมดยกที่3สุดติงกระดิ่งแมว
ต่อยเขาที่ละ ปั๊มอย่าไปกลมไป ของซ้ำแดงอย่างเดียวถีบแดงอย่างเดียว เอาละมัน ปั๊มอย่าไปถีบปั๊มอย่าไปก้มลงแลกเขาดิล่ะ ปั๊มอย่าไปแลกเขาซ้ำชนะเรานี้คือเขานะนี่เขา
ถึงตัวเดินไม่ถอยนะ
ได้อย่างเดียว
ถึงตัวออกถึงตัวออก
ได้อย่างเดียว
ห้ามถอยได้ห้ามกระโดดออกมาได้ดันหน้าดันไม่ได้ต่อยหน้าต่อยหน้าต่อยท้องต่อยหน้าต่อยท้องเดินติดตลอดห้ามถอยนะด่วนนะ
ได้อย่างเดียวได้อย่างเดียว ได้อย่างเดียว ได้อย่างเดียว
แรง
อย่าไปเกาะเขาอย่างนั้น
ล้มหน้าขาล้มหน้าขาด่วนได้จังหวะวิ่งหันอัปคัด ด่วนด่วน ด่วน
ดูภาพช้านะครับโอ้จังหวะแรงขึ้นมายกนี้ของด่วนนะครับยกที่3ต่อยลำตัวครับ พยายามมีหมัดเปิดเกมไปครับแล้วก็วงในครับ คล้ายๆหนังแบบม้วนที่แล้วเลยครับที่ว่าในยกระดับความแรงขึ้นมาของด่วนนะครับ คราวที่แล้วแต่เที่ยวนี้โดนนับครับหมัดซ้ายพยายามกอดไว้เลยนะครับเจอแข้งซ้ายครับแข้งซ้ายของกำปั้นทองก็ติดเบรกไว้ตลอดนะครับ ด่วนเดินเข้าไปนี่ครับเห็นแข้งออกมาก็ต่อยหมัดสวนไปเลยครับหมัดซ้ายครับค่อยๆกล่อมเข้าไปครับมีหมัดขวานะครับ ดักเอาไว้เถียงเอาไว้แล้วศอกมาครับ เนี่ยคราวที่แล้วศอกแบบนี้เลยครับที่กำปั้นทองทำด่วนเข้าไป7 เข็มครับ
ตามต่อครับคุณผู้ชมครับยังไม่จบนะครับอย่าเพิ่งสรุปอะไรทั้งนั้นครับ นี่คือยกที่4ครับ ด่วน99สจ.โต้งปราจีนครับจากยโสธรครับ เจอกับกำปั้นทองช.5 พยัคฆ์ครับ นักชกจากศรีสะเกษดักศอกซ้ายครับกำปั้นทองหมัดขวาซ้ายขวาหมัดขวาโดนเขี่ยขาหน้า <laughs> โดนกลางหลังกรรมการพอดี
ต่อยกรรมการซะเลยครับตอนนี้ครับ <laughs> เอาทะลวงไส้เข้าไปลำตัวก็มาใบหน้าก็มีครับหมัดขวา แหมนี่แหละครับเจอลูกปัดขาหน้าฮาราห้องเต้ไปเลยครับ
ดักเตะซ้ายครับเตะซ้ายเอาไว้แม่วันนี้เตะยัดได้สวยนะครับแต่ว่ากำ ด่วน99ไม่ท้อครับท้อเอาไว้ให้ลิงถือครับหมัดขวาครับหมัดขวาขวาซ้ายขวาซ้ายขวาหล่นเลยครับนี่แหละครับ โอ้อย่าเพิ่งไปสรุปอะไรครับลุกไหวไม่ไหวลุกไหวไม่ไหวลุกไหวไม่ไหวแล้วยุติการแข่งขันไปเลยครับ โอ้โห อัดฉีด 200,000 กว่าบาทครับคุณผู้ชมครับ ด่วน99สจ.โต้งปราจีนครับ ต่อยนก กำปั้นทองช.5 พยัคฆ์ครับ ทุกอย่างเป็นไปได้ครับ โอ้โห เอาละครับชูมือครับ เนี่ยครับด่วน99 สจ.โต้งปราจีนนะ เอาชนะเทคนิคน็อกเอาท์ กำปั้นทองช.5 พยัคฆ์